สิพากันไปไสนั่น
จะไปเบิ่งป่าลิง
เอ้ามันเป็นตัวจั่งใด
บ่รู้คือกัน ได้ยินแต่เพิ่นว่า มันจะฮ้องจิกเจียกหวะ
<chuckles>
<laughs> มันเป็นตัวติอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนี่เด้อ นี่ทุกคนมื้อนี้มาที่บ้านอ้ายเขยเด้อจ้า เจ้าของบ้านไปละแม่
ขึ้นขึ้นวันป่าดีดว่าซั่น
เจ้มีเด็กน้อยนำติ อ้าวเด็กน้อยทางไหนมาเล่นน้ำอยู่หั่น โอ้
<chuckles>
ทุกคนบรรยากาศยามแลงงามอีหลีพูนน่ะ สม สมพ่อเพิ่นว่าใส่ส่งขาสั้นมาเด้อซั่นมันได้ลุยน้ำ
แต่เลาก็บ่ท่าเรานะ
โอ้ย ป่าแน่ว่าแม่นป่านึกว่าแม่นป่าโดดบัดนี้บักน้อยๆมันโดดน้ำ
เด็กน้อย
เป็นตะม่วนแท้ฮะ ระวังหมื่นนะเธอ
มันลื่นอยู่นะเนี่ย
มันน่าจะหมื่นมาก
โอ๊ย
ถึงแล้วทุกคนไปไปเบิ่งป่าลิงนำกันนี่
เคยเห็นบ่ปลาลิง
บอ
หัวเป็นลิงตัวเป็นปลา
โมเมนมันต้องอยู่ในนี่แน่นอนเลยทุกคน
อยู่ในนี้แน่นอน เดี๋ยวอย่าเฝ้ามันบ่
มันบ่หนักหวะ
บ่ได้รุ่น นักแล้วตึงๆเลย
ตึงๆเลยบ่
เอายกให้เพิ่นเบิ่ง
หนึ่งสองสาม
ปลาลิงครับ
โอ้ยเนาะ
พูนมันอยู่พูนมาพี่
มันอยู่พุ่น
เขาก็เสื้ออีหลี
อีหยังนี่
<laughs>
เงือดไหล
พี่ปลาลิง
มันแมนบ่ล่ะฮะ
แมน
มันคือเลิกลงมาเรื่อยๆนี่
นี่ปลาลิง อะ
แน่
อันนี้สำหรับปลาลิง
นี่ดิปลาลิง
ปลาลิงอีหยังเนาะ
นี่น้ำคือลิงบ่
บ่แม่นมันคือตรงไหนมันบ่แม่นมาเบิ่งใกล้ๆ
นี่ดิ นี่ปลาลิง
ใช่หูมัน
ถือตัวละถือตัวละ
เขาเอิ้นปลาลิงปลาสายพันธุ์คล้ายๆปลาบึก
บ่แม่นมันปลาบึกตัวนี้
บ่แม่นปลาบึก
ปลาบึ
ปลาบึกมันสิหัวโคๆดอก
ก
อันนี้ปลาลิง
เจ้าไปเฮ็ดหยังกินล่ะบัดนี้
อันนี้ต้องหมกครับ
จุ่ม
จุ่มก็ได้หมกก็ได้
จุ่ม
อืม จุ่มนี่โอ้แซ่บเนื้อนี่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเนื้อจุ่ม
จุ่มได้
ไป
เนี่ยจุ่มไป
ไปเฮ็ดจุ่มเฮา
<laughs>
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกปลาหนึ่ง
ของไผนี่ของไผ
ของไผก็เอาโลด
เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยของผู้ใดก็นำหาเอาเด้อ
ผู้ใดก็เอาเลยเฮาบ่สนใจ
ของไผก็เอาเลยบ่
อืม
มันเจ้าของเพิ่นเอิ้นลงมาพุ่นเพิ่นว่า ลักปลาบ่ว่าซั่น
เฮ้ย ของไผเนี่ย ฮะ อะไรก็ เออ ปลาไผก็สร้างเอาโลด
อืมเอาโอ้ เอาโลดเอาโลดว่าซั่น
เฮ็ดหยังบักน้อยๆนี่
อันนั้นบอกพี่ตองเหลือง
อันนี้ อันนี้ลูกผีตองเหลือง
ว่าแม่นสิพาขี่เรือไหม
ไป
ชี้ไปไส
ไปเมื่อส่งเขา
ไปส่งเขาหน่อยดิ
ไปเมื่อส่งเขาอยู่เกาหลีนะย่างหลัดเมือก็ได้
สิเก้าเลี้ยว
เออ
อันน้ำมันเบิด
น้ำมันเรือน่ะ
น้ำมันเรือเบิด
ขับบ่เป็นก็ว่าเด้
พาย
ขับเรือบ่เป็นน่ะเรือเครื่องด้วยนี่
อู้เดี๋ยวนี้เขาบอพายแล้วเขาใช้จักรหมดแล้วไอ้
เออเรือเครื่องด้วยนี่
แม่นซะบ่
เออ
<coughs> มันบ่แม่นเรือเรา
มันมีน้ำมันกูก็บ่เชื่อใจแล้วดอกสู
ปาติโธ
ไปไป
ไป พี่น้องได้แล้ว
ไป
ได้แล้วไปหาเฮ็ดแนวกินบัดทีนี้
นี่ว่าชีวิตข้อยแต่น้อยๆมันเป็นจั่งซี้